สามสองอ่ะ
กชเบลศรัณย์รัชต์ เผือกพิพัฒน์ First Runner Up Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า
อ่ะเบลเป็นไงบ้างกับผลงานของเรา
อ่ะตอนนี้ หายเหนื่อยไหมลูก
ต้องบอกว่าสนุกมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ พยายามสะกดจิตตัวเองว่าวันนี้คือหนึ่งอีเวนต์ แล้วก็เป็นหนึ่งงานที่ออกมาเสิร์ฟความ entertain แล้วก็ความสุขให้กับคนดูทั้งโลกนะคะ แต่ก็โกหกตัวเองไม่ได้ค่ะว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้น แล้วก็กดดันนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้มันคือวันสุดท้ายแล้วสำหรับการประกวดนะคะ พยายามมีสติมากที่สุดค่ะ แล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆค่ะสำหรับในเรื่องของการตอบคำถามที่เชื่อค่ะ เชื่อว่าคนไทยหลายคนน่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอเบล speech คือตอนที่เบลเข้า top ยี่สิบ ก็คือแบบ อืม เข้าแล้ว ดีใจมากสำหรับโอกาสที่ทีมงานแล้วก็บอส แล้วก็คนไทยทุกคนมองเห็นนะคะจนทำให้เบลเข้ารอบ top ยี่สิบ จนได้รับรางวัล Best Swimsuit ด้วย อันนี้ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็รางวัลชุดประจำชาติด้วย เป็นไปอย่างที่คิด อันนี้คือแบบกำไรมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจสุด ๆ เลยค่ะจน
เบลเบล
มาถึงรอบ สิบ คนแล้วก็รอบ ห้า คนคือทุกอย่างมันเกินฝันค่ะ
เบลคิดว่าอ้าวถามตัวเราเราว่าอะไรยาก วันเนี้ยรอบวันเนี้ยอะไรยากสุดของเบลเลย
โอเค ยากที่สุดของหนู คือการได้ใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ
มันยาก เราอยากขยายความเพิ่มไหมว่าความยากของหนูเนี่ยมันมันท่วมท้นยังไงบ้างความรู้สึกเบล
ตั้งแต่ คือตั้งแต่ตื่นมาก็น้ำตารื้นแบบแทบจะทั้งวันนะคะ เพราะว่า เราอยากให้คนไทยทั้งประเทศภูมิใจ ที่ตัวแทนพาสายสะพายมา มาได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ อยากขอบคุณตัวเองเยอะๆ ที่เชื่อมั่นในความพยายามในความดีแล้วก็ เชื่อว่าวันหนึ่งกาลเวลาจะพิสูจน์ในผลของความพยายามที่เราตั้งใจทำมาทั้งหมดค่ะ แล้ววันนี้เบลก็อยากขอบคุณคนไทยทั้งประเทศจริง ๆ ค่ะ ที่ respect แล้วก็เชื่อมั่น แล้วก็พิมพ์ชมกชเบลเยอะมากๆ ขอบคุณนะคะ ชาวแฟนนางงาม ชาวเน็ตทุกๆคนเลย ที่ทำ recap กชเบลขอบคุณจริง ๆ ค่ะ จริง ๆ แล้วที่สุดของหนูเนี่ยคือการสร้างตำนานค่ะ หนูต้องการมาเพื่อสร้างตำนาน สุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะเป็นที่หนึ่งหรือไม่ วันนี้หนูเป็นที่หนึ่งในใจทุกคนแล้ว หนูก็คือรู้สึกภูมิใจมากๆแล้วจริง ๆ ค่ะ ได้เสิร์ฟตำนานสำหรับรอบชุดว่ายน้ำที่เราได้ best swimsuit มานี่คือแบบแสดงว่าคนไทยมีลีลาในรอบชุดว่ายน้ำที่ดีที่สุด
เออ
ใช่ไหมคะและชุดประจำชาติแสดงว่าเราแสดงถึงเรายอดเยี่ยม
อืม
ยังไม่พอยังพาสายสะพายไทยแลนด์มาถึงรองอันดับหนึ่ง นี่คือความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยค่ะ มันก็เลยน้ำตาคลอแบบแทบจะทุก moment วันนี้ไม่อยากกอดใครเลยเพราะว่าจะร้องจะร้องจะร้องตลอดเวลา
ระหว่างทางมีท้อบ้างไหม
โหกล้าสาบานเลยว่าไม่มีค่ะ
อืม
มีวันเดียวที่ท้อคือก่อนเข้ากอง
ก่อนเข้ากอง
กลัวเหนื่อย <laughs> เพราะว่าตอนแกรนด์ไทยแลนด์ยอมรับเลยว่าเหนื่อยมาก แต่ก็คือสู้มาก เพราะว่ามันมีทั้งความอดทนที่ต้องใช้สูงมากๆจริงๆค่ะ กับการที่จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ แต่ว่าอย่างแกรนด์อินเตอร์เนี่ยค่ะ เรากลัวว่าจะเอา energy จากไหนมาแบบเสิร์ฟเพื่อนๆ แต่พอเข้ามาปุ๊บโอ้ผิดคาด คือทุกคน happy กับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วจากธรรมชาติอะค่ะที่เราเป็นค่ะ มันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเลย เพื่อนกลับมองว่าหนู energy เยอะมาก ซึ่งอันนี้คือปกติสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความพยายามของเบลครั้งเนี้ยมันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก feedback ที่แบบเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเราทราบไหมว่ามี impact กับคนเลยความพยายามของเรา
พอเห็นมาบ้างค่ะสำหรับในโลกออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้ง ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อสังคม อยากจะทำให้โลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น เบลเชื่อว่าสิ่งเล็กๆตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เด็กไทยหรือว่าคนไทยกล้าพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วก็เคารพแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่จมปลักอยู่กับความผิดหวัง หรือว่าคำดูถูกของคน ยังไงเราก็เจริญก้าวหน้าแล้วเราก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ อยากให้ทุกๆคนภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะคะ
มีโอกาส
แล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่เห็นเบลเป็นตัวอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสคุยกับพี่ณวัฒน์หรือยังป๊าป๊าเป็นไงบ้าง
เอ่อ ตอนรับมงเนี่ย อันนี้พูดได้ไหมนะ
ลองพูดดูก่อน
อ่า
แต่ไลน์
อ่า <laughs> บอสเดินขึ้นมาแล้วบอสเช็คหน้าหนูก่อนเลย
อ่า
หนูก็แบบคือเราอะดีใจมากมากๆแล้วจริงๆค่ะ เพราะว่าก่อนอื่นคือเอมม่าก็คือ you deserve it อะเราดีใจมากๆที่เพื่อนเราได้ คราวนี้พอบอสเดินขึ้นมาบอสหันมามองหน้าโอเคไหม ภูมิใจไหม
เออ
พอเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนักเกินไป ทำงานในประเทศนี่แหละเออคือเราคือเราฟังแล้วเรารู้สึกใจชื้น ก็ยิ่งรู้สึก โอ้ บอสน่ารักจังเลย ไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน เบลเชื่อว่าบอสเขามองไว้ขาดอยู่แล้วค่ะนะคะ แล้วก็เหมาะสม
ต้องยอมรับตรงๆว่าเอมม่าก็ไม่ค้านสายตาแหละสมมงแต่เราอ่ะคนจับมืออีกนิดเดียวก็มงแล้วอ่ะความรู้สึกมันยังไงคะลูกตอนนั้นนะมันวูบไหมอีกนิดเดียวเองมงอยู่ตรงหน้าละ
ค่ะ พูดตรงๆว่าตอนแรกแทบไม่ได้คาดหวัง แต่วินาทีที่จับมืออยู่อะแอบมีคิดค่ะ คิดเหมือนกันว่า จริงไหมจริงไหมจริงไหมสิบสองปีที่รอคอยปีนี้ มันจะเป็นมงแรกของไทยเรากำลังจะแบบสร้างตำนานประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทย กับมงกุฎมงแรก ไม่อยากให้มงกุฎเราออกนอกประเทศนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ออกมาว่าเป็นฟิลิปปินส์เราก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจมากๆเพราะสุดท้ายแล้วมงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวถ้าคนมงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เดี๋ยวเบลก็จะเบลไปแทน
โอ้ เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องเคมเหรอ
<laughs> แต่ก็รู้สึกว่าโอ๊ยทุกอย่าง ชะตาฟ้าลิขิตมาแล้วค่ะทั้งหมดแล้วก็ เบลมองว่าเอมม่าก็ไม่มีอะไรที่ต้องค้านสายตาเหมือนกันค่ะสำหรับในรอบการตอบคำถามหรือว่าแฟนคลับ แล้วก็ผลงานต่างๆที่ผ่านมาตลอดการเก็บตัวเบลเชื่อว่าก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเอมม่าก็เหมาะสมมากๆค่ะอืม
พรุ่งนี้วันเกิดคุณแม่ เราคิดว่านี่เป็นของขวัญพิเศษที่สุดไหมที่เราจะมอบให้คุณแม่ในวันนี้
คิดค่ะคิด คิดก่อนเข้ากองแล้วว่าโอ้วัน final ก่อนวันเกิดคุณแม่เลยหนึ่งวัน อืมก็อยาก ได้มงกุฎสักหนึ่งอันไปให้แม่ แล้ววันนี้ก็ได้
มีน้องๆ
ค่ะ
เมื่อกี้มีช็อตที่แบบว่า
ในด้อมเบลบอกว่า
เอามงใส่มือแม่เลย เป็นไงบ้าง moment ตรงนั้น
เออ จริงๆแล้วแม่ก็เป็นที่สุดของหนูอะค่ะในทุกๆเรื่องนะคะวันนี้ก็ดีใจมากที่แม่มาเชียร์ เราก็รู้สึกว่า พรุ่งนี้วันเกิดแม่เราอาจจะไม่ได้ไปเจอแม่หรือว่า เลี้ยงวันเกิดกับแม่เพราะว่าเราอาจจะต้องทำงานเลยนะคะ ก็เลยอยากให้มงกุฎนี้เป็นของขวัญกับแม่ค่ะคือทำเพื่อแม่ด้วย ค่ะ
มองภาพตัวเองไว้ยังไงบ้าง รองอันดับหนึ่ง Miss Grand International สองพันยี่สิบห้า หลังจากนี้กชเบลจะเป็นยังไง
ดังปังเปี้ยงค่ะ ใช่
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหมเคมีเอมม่ากดเบล
<laughs> โอ้ อันนี้ก็รอให้ผู้ใหญ่เสิร์ฟแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ ที่เห็นถึงความน่ารักของเอมม่าเบล นะคะ เราก็เป็น partner แล้วก็ทำงานด้วยกัน นะคะ เดี๋ยวก็รอดูว่าจะมีผลงานอะไร ต่อๆไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ ที่น่ารักแล้วก็ support คนไทย support กชเบลเหมือนกัน ขอบคุณที่เอ็นดู มันก็เหมือนทำให้ partner ของศิลปินกับไทยแลนด์เราก็ยังคงแบบแน่นแฟ้นแล้วก็รักกันไปเรื่อยๆค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาต
น่ารัก
เบลถามนิดนึงเหมือนก่อนหน้านี้ตอนแรกที่เราได้มาตั้งใจประกวด
ถาม
Miss Grand Thailand เนาะเราเคยพูดกับพี่วัดไว้ว่าเราจะเป็นอิงฟ้าสองให้ได้
ค่ะ
แล้ววันนี้ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับพี่อิงฟ้า
ตำแหน่งเดียวกัน
เราอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆนางงามในวันนั้นที่เราได้พูดออกไปกับพี่ณวัฒน์ต่อหน้าแฟนนางงามด้วยเออ
เหมือนรักษาคำพูด ทำได้จริง
อืม ไม่กล้าเทียบว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นให้ได้เหมือนพี่ฟ้านะคะ แต่แค่รู้สึกว่าพี่ฟ้าคือคนเดียวที่พาสายสะพายไทยแลนด์เราไปได้ไกลที่สุด และมีโอกาสถึงมงมากที่สุด เราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้าง เราอยากจะทำให้ได้เหมือนพี่ฟ้า มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จของเรา แต่ว่านี่คือความสำเร็จของคนไทยทั้งประเทศค่ะ แล้วก็เราไม่รู้หรอกว่าเราจะดีเท่าพี่ฟ้าไหมหรือจะเก่งเท่าพี่ฟ้าไหม ดีในแบบของเราเก่งในแบบของเรานี่แหละค่ะ เพื่อที่ว่าเราอยากจะเข้ามาทำงานในองค์กร แล้วก็ช่วยแบ่งเบางานจากพี่ฟ้า อันนี้พูดจริงๆจากใจเพราะว่าบางงานแบบพี่ฟ้ารับไม่ไหวแล้ว เราก็รู้สึกว่าเออแบ่งมาให้กชเบลก็ได้นะคะ <laughs> ตรงนี้แล้วก็จะได้ช่วยบอสหาเงินค่ะ
หลังนางงามบางคนก็จะแบบเออมีบนบานศาลกล่าวบ้างเป็นกำลังใจ
จะเบลบนหรือยัง
บนไหมลูกครั้งเนี้ยบน
บน
บนที่ไหนคะ
ที่ไหน
อืม ตำหนักหมื่นมนตราค่ะ ก็บนไว้ของมีมีเบลค่ะ ที่ เป็นคุณครูส่วนตัวของหนูค่ะ
หลังไม่เนาะ
หลังไมค์
หนูหนูหนูบนว่ายังไงให้ได้ตำแหน่งไหนหรือว่ายังไงคะ
<laughs> คือ คือจังหวะนั้นน่ะมีเปิดไพ่ให้หนูพอดีค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะขอเปิดไพ่แล้วมีก็เปิดมาเป็นถ้วยทองกับถ้วยเงิน ใช่ค่ะ เราก็แอบช็อกตกใจว่า
ยังไงนะ
เอ๊ะ อะไรก็ได้แล้ว มี มีถ้วยขึ้นมาเราก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ แล้วมีก็เลยบอกว่า เดินไปหาพระแม่ลักษมี แล้วก็ขอสักรอบหนึ่งที่ชุดคล้ายพระแม่ลักษมี เพราะว่าท่านกระซิบมา ใช่ค่ะ
เหตุผลของ
ก็ ก็เลยเกิดเป็นรอบชุดพีริมด้วย ใช่ค่ะ สีด้วยอะไรด้วยเราก็ได้ reference มาจากพระแม่ค่ะ ใช่ แล้วก็พระแม่ก็บอกว่า ถ้าได้มง อย่าลืมมารำแก้บนด้วย
อ้าว รำเหรอ อันนี้คือเตรียมไปรำ
ค่ะ
หลังจากนี้มี plan หรือยัง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตหาวันเพื่อไปไปแก้บนด้วยค่ะ ก็แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ฮ่องกงค่ะ ยังไม่ได้แก้เลย ตอนที่บนว่าขอได้เป็น Miss Grand Thailand ค่ะ
ยังไม่ได้ไปแก้ด้วย
ก็รวบตึง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะ
รวบตึงรวบตึงแก้แล้ว
ไปด้วยเนาะโอเค เราไปแก้พร้อมกัน หนูไปแก้แม่ไปขอ โอเค
เบลจ่ายค่าตั๋วนะ
ฮ่องกงอะ เออไปแค่เมืองทองก่อนดีกว่า เอาแค่ในประเทศก่อนนะคะเมื่อเช้าก็มีไปไหว้มาค่ะ ก็พระพรหมหน้าตึกบาโวนี่แหละค่ะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางค่ะ
อ่ะสุดท้ายละอยากพูดอะไรกับกชเบลคนเก่งบ้างคนเก่งคนเนี้ยอยากพูดอะไรกับเขาบ้าง
อุ้ย อ้าย เก่งมาก ผู้หญิงอะไรทำไมเก่งขนาดนี้
เลิศ
จากที่แบบคนไทย แบบแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเชียร์บ้างไม่เชียร์บ้างหมดหวังมั่งเตี้ยมั่งดำมั่งไม่สวยมั่ง หน้าแข็งหน้าเป๊ะจมูกเป็นแท่ง ทุกอย่าง everything จริงกับเบล แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ากชเบลไม่เคยโกรธเลย วันนี้ต้องยืนปรบมือให้กับกชเบลนะ ที่เป็นคนที่โลกสวยแล้วก็มองโลกในแง่ดี พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเขาโดยการพิสูจน์โดยการกระทำให้เขาเห็น ขอบคุณจริงๆที่กล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง เป็นเด็กที่น่ารัก มีกาลเทศะ แล้วก็เป็นคนดีมาก หนูเก่งมากกชเบล
ฉันต้องหากชเบลไหน
กชเบล
กชเบล
ภูมิใจในตัวหนูมากเลยลูก ภูมิใจเด็กคนนี้เติบโตมาอย่างดีเลยค่ะใช่ แล้วก็มีพี่ๆสื่อที่น่ารักด้วย ขอบคุณมากๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากลูก ที่เจอเลยนะลูกนะมองตรง
ภูมิใจมาก
ใจมาก
จะบ้า
จะบ้าเลยเหรอ
จะบ้า
จะนอน